ครับนี่คือศาลาไม้สักไม้สักหลังใหญ่นะครับที่ โด่งดังไปทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งในแต่ละวันนั้นก็มี นักท่องเที่ยวนะครับที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็ได้ แวะมาทำบุญอย่างไม่ขาดสายนะครับ สวยงามวิจิตรพิสดารตระการตามากครับ วัดป่าวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับจังหวัดมหาสารคาม สวยงามมากครับสวยงามมาก
ก็เป็นเอกสารปกปิด นะครับ อาจจะไม่นำไปเผยแพร่ใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกท่านไม่ต้องกลัวนะ <laughs> ทุกคนอาจจะเอ๊ะเอาข้อมูลเราไปไปทำอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ไปทำอะไรนะครับแต่ต้องเก็บเอาไว้เพราะว่าต่อไปเนี่ย การขอไปทางเลือกและตั้งสมณศักดิ์ต้องมี ฐานข้อมูลไว้ที่พุทธชาติ นะครับเพื่อในการตรวจสอบ นะครับ ทุกรูปนะครับลงทะเบียนแล้วจะได้รับปฏิทินศาสนาหนึ่งเล่มกับไดอารี่นะครับพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรเมธีเจ้าหน้าภาคเก้า และคณะสงฆ์ในเขตภาคเก้านะครับ ซึ่งมี อาจารย์ ท่านเจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์ประธานสงฆ์วัดพุทธมาราม นะครับ จัดทำปฏิทินศาสนาปีหกเจ็ดและไดอารี่ นะครับขอโอกาสก่อนไหม พ่อก่อนนะ
นี่คือศาลาสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับ
ครับต่อได้สองแถวได้ครับสองแถวเลย
สนิท
แถวไหนก็ได้ครับแถวไหนก็ได้
ชวนะปัญโยนะครับ
เรื่องวีลแชร์เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวจะขอขอโอกาสพระคุณท่านที่เข้าแถวนะครับเพราะว่ามีหลวงพ่อวีลแชร์มาคันหนึ่งเนี่ยขอโอกาสก่อนเลย ให้มาก่อนเลยเนาะก็ ท่านจะได้ไปพักผ่อนวีลแชร์ อนุสิทธิ์วีลแชร์มานี่นะครับ มาเลยครับ นี่ ไปตัว ตัวที่หกใช่ไหม เข้าไหนเลยพี่ผล
ครับนี่คือเจดีย์ศรีสารคามพงเกรียงยศไพศาลนะครับ ซึ่ง ประดิษฐานพระพุทธรูป รายล้อมฐานเจดีย์นะครับ พร้อมด้วยฆ้องนะครับ เมื่อ พุทธศาสนิกชน ต้องการมาสักการะบูชา นะครับ ก็ จะทำการ เดินเวียนตามเข็มนาฬิกานะครับเดินเวียนตามเข็มนาฬิกา แล้วก็จะมีฆ้องนะครับก็ ให้ลูบฆ้องนะครับ ลูบฆ้องแล้วก็อธิษฐานจิตนะครับอธิษฐานจิต ศาลาหลังนี้ไม่ปรากฏชื่อนะครับไม่ปรากฏชื่อเป็นศาลาหลังใหญ่นะครับ
พระคุณท่านเดินทางมาถึงวัดพุทธวนารามแล้วนะครับมาทั้งหมดนะครับ
ซึ่งก่อสร้างด้วย
เดินมาที่ศาลา
ไม้สักทั้งหลังนะครับ มีจำนวนเสามากถึง หนึ่งร้อยสิบสองต้นนะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีและเป็นสถานที่ที่ลงทะเบียน
เสาที่เป็นไม้สัก
นะครับทุกท่านนะครับ
นะครับ หนึ่งร้อยสิบสองต้นนะครับ
ที่หมดนะครับ ก่อนทุกท่านจะลงทะเบียน
ประเมินค่าไม่ได้ครับประเมินค่าไม่ได้
คุณท่านจะต้อง
เพราะว่า
ลงชื่อฐานข้อมูล
งานแบบนี้นะครับ
เพื่อเป็นข้อมูล
เป็นงานศิลปะที่ ประเมินค่าไม่ได้นะครับมี
การชื่อฐานข้อมูล
คุณค่าทางด้านจิตใจนะครับมีคุณค่าทางด้านจิตใจ เสามากถึงหนึ่งร้อยสิบสองต้นครับ นี่คือภายในพระอุโบสถของวัดป่าวังน้ำเย็นครับ ซึ่งคลาคล่ำไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่มา กราบไหว้สักการะบูชานะครับ เสาแต่ละต้นนี้ใหญ่โตมากครับเสาแต่ละต้นโอ้อลังการ อลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะครับ
พ่อแสวง หนึ่งร้อยบาทแม่นิดาโพทองหนึ่งร้อยตารางว่าหนึ่งร้อยบาท ปัจจัยที่ท่านกำลังทำอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกำลังควรสร้างพระใหญ่